สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆ FC สาย ลุงป้าทุกคน เนี่ย ผมก็ FC ลุงป้า ตอนนี้ก็ว่างงานครับว่างงาน ถูกกักตัวนะครับ ไปซื้อของกินของใช้นะครับที่ร้านเขา ไม่รู้ว่าเขาเป็นโควิดนะครับ พอ ไปวันหลัง ก็ได้รู้ว่า คนที่เราไปซื้อของกินของใช้ด้วยเขาติดโควิดนะครับ ก็เลย ไปเจาะเลือด ไปหาหมอให้หมอเขาเจาะเลือดให้ แล้วก็ตรวจโควิดด้วย ก็รอผลครับรอผลเพราะว่า มันต้องกักตัวก่อนเพราะว่าเราสงสัยนะครับอันนี้มันสงสัยไม่ได้เลยนะครับสงสัยก็ห้ามไปไหนเลย ไม่รู้สึกไม่สบายอะไรประมาณนี้ เพราะว่า ผมทำงานบริษัทนะครับ ถ้าเกิด เป็นโควิดแล้วไป เป็นตัว <laughs> ตัวเองไปเป็นตัวแพร่เชื้อ ในบริษัทเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายมากนะครับ อย่าเห็นแก่ตัวนะครับคนเราไม่ต้องเห็นแก่ตัวก็คือ ถ้าสงสัยเนี่ยก็คือหยุดงานไปเลยนะครับ เพราะว่าธุรกิจ อย่าง โรงงานผมเนี่ยก็ ธุรกิจระดับหมื่นล้านนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า30 ล้านนะครับ ยอดขายนะยอดขายนะครับยอดขายที่ผลผลิตของบริษัทยอดขายเขา กำไร100 กว่าล้านนะ150 160 ล้านนะครับกำไรนะครับเดือนนึงอ่ะ ไม่ใช่น้อยนะครับ หักไอ้ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วนะครับ ได้เดือนละ150 กว่าล้านนะเดือน ก็คือเราแค่ ลูกจ้างตัวเล็กๆนะครับอย่าไปทำลายเขานะครับ ต้อง ต้องเซฟบริษัทตัวเองนะครับแหล่งทำมาหากินของเราใช่ไหมครับ ถ้าสงสัยนี่ก็คือ ก็ต้องหยุดเลยนะปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมก็ไม่สบายก็ เป็นไข้เป็นอะไรประมาณนี้ครับ ไม่หายสักที ก็ มันพอกินยาพาราแล้วไข้มันก็ลดอะไรประมาณนี้ อีกสักพัก 4-5 ชั่วโมงไข้ก็ขึ้นอีกแล้วอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นหวัด ก็เลย ไปเจาะเลือดนะครับเจาะเลือด แล้วก็ตรวจโควิดด้วยนะครับ แต่เลือดเนี่ย ตรวจแล้วเลือดเนี่ยผ่านนะครับ เลือดเนี่ยผ่าน เหลือแต่ผลตรวจโควิด ตอนนี้ก็เลย ต้องกักตัว รอผลตรวจโควิดนะครับ ก็คุยกับทางฝ่าย ทรัพยากรบุคคลนะครับหรือฝ่ายบุคคลนะครับ เรา ไม่มั่นใจ ไฟไม่มี <coughs> เลย ต้อง กักตัวก่อนนะครับ ไฟไม่มาแล้วมั้งนี่ สงสัยไฟดับแล้วเพื่อนเอ้ย ไฟไม่ดับ มีไฟอยู่ แต่แบตมันเหลือน้อยครับ <coughs> ต้องชาร์จไปแล้วก็ใช้โทรศัพท์ไป ไปเสียบปลั๊กใหม่ก่อน ผม ไปตรวจโควิดเนี่ยผมก็ยังสงสัยอยู่นะเพื่อนๆว่า ทำไมการตรวจโควิดเนี่ย ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญ <laughs> เนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันยากเย็นแสนเข็ญ ไฟทำไมไม่มี ไม่เป็นอะไรไฟไม่มี สายขาดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ย มันจะไปนั่งรับลมหน่อย มีละ มาตรงนี้ทำไมไม่มี เช็คไฟ เช็คไฟดู โอเค ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่า ก็มีไฟนะ ไฟกวางวัดไฟ ผมก็ยัง สงสัยนะครับว่าการตรวจโควิดเนี่ยทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญตรวจยากตรวจลำบาก ต้องต่อคิวกันตรวจนะฮะต้องรอตรวจต้อง อะไร ผม ไม่เข้าใจ นะไม่เข้าใจจริงๆนะ ถ้าเปรียบกับการตรวจหาสารเสพติดนะตรวจฉี่ม่วงนะตรวจหายาบ้าอะไรประมาณเนี้ยนะ ตรวจหาสารเสพติดนะ งบประมาณเนี่ยเยอะจริงๆเพื่อนเลยนะ งบประมาณนี่เยอะมากครับงบประมาณนี่เยอะมากโอ้โหนะฮะ ชาวบ้านอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะฮะ ก็ไปบังคับให้เขาตรวจได้นะครับ งบประมาณเยอะมากนะครับ เขาไม่อยากจะตรวจ ก็ไปบังคับเขาตรวจถ้าไม่ตรวจ ก็ถือว่าเป็นการขัดขืนนะครับ ผมยังสงสัยอยู่ แล้วตรวจหาโควิดเนี่ยคุณใช้มาตรการเดียวกันไม่ได้เหรอ ใช่ไหมครับ ใช้มาตรการเดียวกันได้ไหม นะ ใช่ไหม หรือว่า คุณตรวจหาโควิดแล้วเนี่ย ไอ้การตรวจโควิดเนี่ยคุณไม่ได้ตังค์ รัฐไม่ได้ตังค์หรือว่าคนตรวจไม่ได้ตังค์ คนตรวจเสี่ยง ไม่ได้ตังค์ เหมือนตรวจหาฉี่ ใช่ไหม ก็อยากรู้เหมือนกันว่า ข้าราชการเนี่ย คุณทำเพื่อชาติหรือว่า คุณทำเพื่อตัวเอง ข้าราชการรัฐบาล คุณทำเพื่อชาติหรือว่าคุณทำเพื่อตัวเอง เพื่อพวกพ้องของคุณ ใช่ไหม คุณตรวจฉี่เนี่ยโอ้โหบังคับเขาจังเลยนะครับ ถ้าเขาขัดขืนไม่ยอมตรวจเนี่ย คุณก็จับกุมเลยยัดเข้าคุกส่งฟ้องส่งทำอะไรขัดขืนเจ้าหน้าที่คุณก็ว่ากันไป ทุกอย่างที่คุณจะอยากจะทำ กับประชาชน เพราะว่าขัดขืนในการตรวจหาฉี่ม่วงตรวจหาสารเสพติดคุณทำได้ ใช่ไหม แต่การตรวจหาโควิดที่มันเป็นอันตราย เป็นการแพร่เชื้อของโรคระบาดเนี่ยคุณไม่ยอมทำเหมือนกับการตรวจ หาสารเสพติดคุณไม่ยอมทำเลย อย่างนี้คุณ อย่างนี้จะให้ผมเรียกว่าอะไร คุณทำเพื่อชาติ เป็นข้าราชการต้องทำเพื่อชาติ ผมว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อชาติเลยนะ <laughs> มาตรการที่คุณออกมาเนี่ย ไม่เหมือนกับมาตรการที่คุณใช้กับ ตรวจหาสารเสพติดเลยนะ ซึ่งมันอันตรายกว่ากันมากเลยมันแพร่ไปได้มากเลยมากมายคุณกลับไม่ยอมทำ เหมือนกับ ตรวจฉี่ ใช่ไหม มันก็น่าสงสัยนะว่า รัฐเนี่ย รักประชาชนจริงๆหรือเปล่า มารับใช้ประชาชนจริงๆหรือเปล่านะ มันก็เป็น ผมก็สงสัยนะครับ <laughs> ผมสงสัยเฉยๆนะครับเป็นการตั้งข้อสงสัยนะครับ หรือว่าคุณ ทำ <coughs> ตามนโยบายไว้ว่า คนจนต้องหมดใจปาก หมดไปจากประเทศไทยใช่ไหม คนจนเนี่ยต้องหมดไปจากประเทศไทยไม่มีคนจน หรือคุณจะทำอย่างนั้นจริงๆอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าที่หมดไปเพราะว่ามันหายจนมันรวยกันทุกคนหรือว่าคนจนมันตายเพราะว่าการบริหารงานแบบนี้ ใช่ไหม ตายหมดคนจนตายหมด หรือว่าคนจนรวยหมดทุกคน มันก็น่าสงสัยนะ <laughs> หน้าผมเนี่ยหน้าอย่างผมเนี่ย เวลาเดินทางไกลเนี่ยนะผมบอกไว้เลย นะ ผมเนี่ย ขับรถกลับบ้านเนี่ยรถผม เวลาขับกลับบ้านเนี่ยหน้าผมอย่างเงี้ยเห็นไหมหน้าผมอย่างเงี้ย ไปเจอด่านไหนไปเจอด่านไหนเนี่ย ด่านความมั่นคงหรือว่าด่านที่มีการตรวจ หาสารเสพติดเนี่ย ถ้าผมไม่ได้ลงไปตรวจเนี่ย เอาปืนมายิงหัวผมทิ้งเลย <laughs> หน้าแบบผมเนี่ยจริงๆนะ บ้านผมอยู่อุดรนะบ้านอยู่อุดรตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่นครปฐม กว่าจะถึงบ้านใน 3-4 ด่านครับเพื่อนๆตรวจทุกด่านครับ ตรวจทุกด่าน <coughs> ไม่รู้อ่ะหน้ามึงแบบนี้ก็ตรวจทุกด่านเลย ไม่ใช่หน้าเฉพาะแบบผมนะครับ ตาดีกว่าผมก็มีครับก็ตรวจครับตรวจ ไปเที่ยวเพชรบุรี ก็มีด่านที่บ้านลาดอะไรเนี่ยก็ตรวจนะครับตรวจฉี่ ตรวจโอ้โหบางคนก็หน้าตาดีเสียก็ตรวจฉี่นะครับ ตรวจหมดเลย <laughs> เรียบร้อยครับขับเบนซ์ก็ตรวจครับ มันจะขับเบนซ์ขับ BM ก็ตรวจครับ แล้วคุณทำกับประชาชนได้แบบนี้นะ ตรวจฉี่ตรวจอะไรคุณทำได้แต่เวลาตรวจโควิดคุณทำไม่ได้นะ <coughs> คุณทำไม่ได้แบบที่คุณตรวจฉี่ มาตรการมันก็มี วิธีทำมันก็มีอยู่แล้วแต่คุณไม่ทำ ใช่ไหม มันติดอะไร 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 ก็อยากรู้เหมือนกัน มันแจกเงิน กู้มา เป็นล้านๆแล้วมั้งกู้มาแจกอะใช่ไหม กู้มาเป็นล้านๆแล้ว มาแจกใช้เงินเฉยๆเนี่ยนะให้แจกให้ประชาชนใช้เงินเฉยๆอะไรประมาณนี้ มัน ก็อยากจะทราบว่าคุณ กู้เงินมาแจกเนี่ยมันป้องกันโรคได้ไหม นะ ใช่ไหม ผมว่าป้องกันไม่ได้นะ เป็นการ เอาเงินมาทิ้งนะ